มาดูเรื่องของ Soft Power กันบ้างนะครับ ตอนนี้เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียน หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power เปิดโอกาสพัฒนาศักยภาพแบบฟรีๆครับ มีการประชุมคณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณแพทองธารชินวัตรในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติ เป็นประธานการประชุมฮะ แล้วก็มีกรรมการแต่ละท่าน แล้วก็คณะอนุกรรมการทั้ง สิบเอ็ด สาขาเข้าร่วมการประชุมครับ สำหรับความคืบหน้าการขับเคลื่อน Soft Power ก็มีการตั้งหน่วยงาน ที เอส เอ ซี ซี เอ โดยคุณแพทองธารก็บอกว่าคณะกรรมการนี้มียุทธศาสตร์ สาม ข้อในการสร้าง Soft Power การพัฒนาอุตสาหกรรม มีคณะอนุกรรมการทั้ง สิบเอ็ด คณะที่เป็นภาคเอกชน มาพัฒนาอุตสาหกรรมทั้งเรื่องของการออกแบบนโยบายและการแก้ไขกฎหมาย และรวมถึงการตั้งหน่วยงานขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ หรือว่าหน่วยงาน Thailand Creative Culture Agency ผ่านทางพระราชบัญญัติ ขณะนี้ขั้นตอนก็อยู่ในการรับฟังสาธารณะ โดยมีการตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะสามารถเข้าสภาได้ประมาณเดือนมิถุนายนนี้ นโยบายต่างประเทศเพื่อสร้าง Soft Power ได้มีโอกาสไปพบกับหน่วยงานรัฐบาลและเอกชนของต่างประเทศ จากทั่วทุกมุมโลก จากทุกมหาอำนาจ เพื่อหาความร่วมมือทำงานร่วมกันกับกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ในการส่งออกเพื่อสร้าง Soft Power การพัฒนาศักยภาพคนไทย โอ เอฟ โอ เอส นโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power หรือว่า หนึ่ง ศักยภาพ Soft Power โดยสำหรับคุณสมบัตินะครับ เผื่อท่านสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ โอ เอฟ โอ เอส นะฮะ หรือว่า One Family One Soft Power หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power นี่นะฮะ ซึ่งจะดำเนินการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมผลักดัน Soft Power ไทยไปทั่วโลก เริ่มต้นจากการพัฒนาคน จะมีการเฟ้นหาศักยภาพของคนไทยทุกครอบครัว อย่างน้อยครอบครัวละ หนึ่ง คน เพื่อส่งเสริมบ่มเพาะศักยภาพผ่านศูนย์บ่มเพาะทักษะสร้างสรรค์ที่จะมีในทุกระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านมาจนถึงระดับประเทศ ให้ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะสร้างสรรค์ของตัวเองทุกด้าน เช่น ด้านการทำอาหาร การร้องเพลง การออกแบบ ศิลปะ กีฬา เป็นต้นนะฮะ โดยทั้งหมดจะดำเนินการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเรียนรู้ได้ทั้งออนไซต์และออนไลน์ ไม่จำกัดว่าจะเป็นใครจบการศึกษาอะไรมา แค่มีความสนใจและมีความสามารถในด้านนั้นๆ ก็สมัครได้ เป้าหมายภายใน สี่ ปีข้างหน้าครับ อยากจะสร้างแรงงานทักษะสูง ยี่สิบ ล้านคน สร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง มีรายได้อย่างน้อย สองแสน บาทต่อปี ในอนาคตการอบรม โอ เอฟ โอ เอส ก็จะเริ่มลงทะเบียนพร้อมกันทุกหลักสูตร ต้นเดือนมิถุนายนนี้สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางออนไลน์ หรือว่าที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะสามารถอบรมออนไลน์ได้รวมกว่า สองแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อย คน และการอบรมออนไซต์ประมาณ สามหมื่น คนครับ
และอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะคะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ก็จะมีในเรื่องของทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ นี้เราก็จะมีเชฟชุมพลนะคะที่เป็นประธานอยู่เนี่ยเราก็เป็นคนออกแบบหลักสูตรนะคะพร้อมกับทีมของเชฟชุมพลเองด้วยค่ะ target ของเรานะคะเราก็อยากจะให้ประชาชนทั้งทั้งประเทศมีโอกาสนะคะแล้วก็มีตัวแทนหมู่บ้านแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะฝึกเชฟอาหารไทยนะคะแล้วก็คนที่อยากจะมี skill อยู่แล้วอยากจะ up skill re skill ใหม่ก็จะจัดเข้าหลักสูตรที่เป็นเป็นหลักสูตรที่ proper ขึ้นนะคะแล้วก็คนที่ต้องการจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือเป็นเจ้าของร้านอาหารก็สามารถ เข้ามาตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะนี่ค่ะคือประมาณการกลุ่มเป้าหมายของโครงการการเรียน onsite นะคะ